ครับก็เสร็จที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการติดตั้งป้ายทะเบียนนะครับสำหรับรถเบนซ์คันนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นกรอบทะเบียนนะครับ ข้างหน้าเป็น ติดตามรูปทรงของป้ายทะเบียนเดิมนะครับ โอเคครับลูกค้าท่านไหนครับอยากใส่กรอบป้ายทะเบียนนะฮะทำป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาสสามสิบหกติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ติดต่อคุณเด่นได้เลยนะครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
นำรถเบนซ์มาทำการเปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่ อันนี้ลูกค้าเจาะเองครับเพราะว่าไม่อยู่นะครับ เปลี่ยนรถใหม่ฮะโอเคเรามาดูส่วนข้างหลังครับ นี่ครับข้างหลังก็อันนี้ ไม่มีป้ายเพราะว่าไปเปลี่ยนทะเบียนโอนมาครับไม่มีป้ายเลย โอเคครับก็เตรียมป้ายมาเรียบร้อยนะครับ โอเคครับทำการติดตั้งจากทีมงานเด่นโมดิฟายเลยครับ